อธิบดีกรมการปกครองครับลงพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษเตรียมจัดโครงการธรรมนาวาวังสร้างสุขใจเพื่อพี่น้องชายแดนไทยกัมพูชาครับ นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรครับอธิบดีกรมการปกครองและคณะได้ลงพื้นที่เตรียมความพร้อมจัดโครงการธรรมนาวาวังสร้างสุขใจเพื่อพี่น้องชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์สู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเป็นวงกว้างถึง สิบสอง ตำบล บ้านเรือนเสียหายถึง เจ็ดร้อยสิบเอ็ด หลัง โดยบ้านเรือนเสียหายอย่างหนัก สามสิบสอง หลัง ประชาชนได้รับอันตรายเสียชีวิตจำนวน เก้า ราย และบาดเจ็บอีกจำนวน สิบสอง รายครับ โอกาสนี้ครับ อธิบดีกรมการปกครองได้เข้าเยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวนายคมสันประชัน หมู่ที่สอง ตำบลเมือง อำเภอกันทรลักษณ์ ซึ่งเป็นครอบครัวที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด และมีสมาชิกเสียชีวิตในเหตุการณ์ดังกล่าวถึง สาม คน ตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ โดยได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาจากรัฐบาลไปเรียบร้อยแล้ว จากนั้นได้เดินทางไปเยี่ยมครอบครัวของนายหมุนสิมมาอยู่ที่หมู่ที่สี่ครับ ตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทรลักษณ์ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจนบ้านเรือนที่อยู่อาศัยได้รับความเสียหายและมีผู้เสียชีวิตอีกด้วย ซึ่งผู้เสียชีวิตได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาจากรัฐบาลแล้ว ขณะที่บ้านเรือนที่อยู่อาศัยกำลังอยู่ระหว่างการซ่อมสร้างให้ใหม่นะครับ โดยได้รับเงินเยียวยาตามระเบียบราชการ และมีจิตอาสาในพื้นที่ไปร่วมซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้ ต่อจากนั้นครับ อธิบดีกรมการปกครองก็ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลซำเม็ง เพื่อให้กำลังใจเจ้าหน้าที่และให้กำลังใจผู้ที่ได้รับการประเมินเยียวยาจิตใจ โดยทีมจากโรงพยาบาลกันทรลักษณ์ครับ พร้อมมอบชุดเครื่องนอนและถุงยังชีพให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา เสร็จแล้วก็ไปดูที่โรงเรียน ภูมิสรอนวิทยาครับ เพื่อสำรวจ ความพร้อมในการเตรียมจัดโครงการธรรมนาวาวังสร้างสุขใจ เพื่อพี่น้องชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่คณะครูนักเรียนตลอดจนประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์สู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาทั้งหมดครับ ชัดชัยพรหมมาศถ่ายภาพกิตภาสกล้วยนิดข่าว สุวิชัยลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน